โอเค ใน Practice ที่ ห้า นะครับ จะเป็นเรื่องของการทำตัวลอตโต้ก็คือตัวสุ่มตัวเลขเป็นลอตเตอรี่ หก หลักนะครับ หก หลัก ก็คือใช้คำสั่ง random item เหมือนเดิมนะครับ อ่า คราวนี้มาดูการดีไซน์ก่อนนะครับ โอเค การดีไซน์ อ่า หน้าจอไม่กระดิก อ่า คราวนี้การดีไซน์นะครับ เราจะไปดูดีไซน์ก่อนนะครับ ดีไซน์เราก็จะมีตัว component อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เราก็จะใช้อ่า image นะครับ image ก็คือตัวนี้นะครับ image คือตัวนี้ ตัวที่เราจะแสดงภาพนะครับ ก็คือเราจะอัปโหลดภาพนะครับ lotto จุด png คือเราจะเอาภาพไป search ใน Google ก็ได้ครับ ภาพตัวไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมี button หนึ่งครับ button หนึ่งก็คือตัวปุ่มที่เราจะเอาไว้ใช้กดนะครับ ตัวปุ่มที่เราจะเอาไว้ใช้กด กดปุ๊บ ตัวเลขก็จะทำการสุ่มนะครับ แล้วก็ component ต่อมาก็จะเป็นตัว label นะครับ label label คือตัวนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับ มี หก หลักนะครับหกหลัก คราวนี้ในส่วนของของการเขียนบล็อกนะครับ ส่วนของการเขียนบล็อกนะครับ เราก็จะทำการเขียนบล็อกโดยหนึ่งคือเราจะต้องมีตัวการประกาศค่าตัวแปรครับ initialize ตัวแปรออกมาตัวหนึ่งครับกำหนดชื่อว่าเป็น number นะครับกำหนดชื่อว่าเป็น number เราจะใช้ชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ โดยกำหนดให้ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับกำหนดให้ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะใช้เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นคือเป็นการกดปุ่มใช่ไหมครับ กดปุ่มคลิกนะครับ button หนึ่งกดคลิกก็คือตัวปุ่มที่เราที่เราดีไซน์ไว้ตอนแรกครับ ก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ ที่เราดีไซน์ไว้ตอนแรกนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ button หนึ่ง dot click นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการให้มันแสดงใช่ไหมครับ เราต้องการให้มันแสดง เราก็ add from label มานะครับ แสดงข้อความใน label นะครับ ก็คือกำหนดให้เป็น text โดยที่เราจะจอยนะครับ จอยทั้งหมด หก หลักนะครับ สังเกตว่าเราจะจอย เราจะจอยตัวอักษรนะครับ หก หลัก หนึ่ง สอง อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่หก หก ตัวนี้นะครับ หก ตัวนี้ หก หลัก คราวนี้แต่ละหลักมันก็จะทำการสังเกตว่ามันจะเป็นคำว่า random number ครับ random number นี้เป็นการเขียนฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นการเขียนฟังก์ชัน random number ตัวนี้นะครับ เป็นการเขียนฟังก์ชัน คราวนี้การเขียนฟังก์ชันเนี่ย ขออธิบายเรื่องฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชันหมายถึงเป็นโค้ดโปรแกรมที่เราเขียนไว้แล้วเราสามารถเรียกใช้ได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนใหม่ นะครับ ฟังก์ชันมันจะมี สอง แบบครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือแบบนี้ คือแบบที่ เขาเรียกว่าแบบที่ หนึ่ง คือแบบไม่มีการ return ค่า นะครับ แบบไม่มีการ return ค่า หมายความว่าเราเรียกฟังก์ชันมาใช้นะครับ มันก็จะไม่มีการมี response หรือมีการ return ค่าอะไรกลับมา แบบที่สองครับก็คือมีการ return ค่านะครับ สังเกตจากตัวบอกมันจะมีคำว่า return อยู่ตรงนี้นะครับ มี return ค่าอยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อเราทำการสร้างนะครับ เมื่อเราทำการสร้างนะครับ เมื่อเราทำการสร้าง number ตัวนี้ นะครับ random number ปุ๊บ ไอ้ตัว random number เนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาที่ตัว component ให้เราเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัว นะครับ เป็นคำสั่งเพิ่มขึ้นมาให้เราหนึ่งตัว เป็นชื่อเดียวกันเลย เวลาเรียกใช้เราก็แค่ดึงนะครับ ดึงตัวนี้ มาใส่ที่ตรงนี้ ครับพอมาใส่ที่ตรงนี้ นะครับ แค่นั้นเอง คราวนี้ในตัว random number เนี่ย เราก็ทำการ set number นะครับ ก็คือตัวเลขเป็นตัวแปรที่เรากำหนดไว้ตัวแรกครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวแปรที่เรากำหนดไว้ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับ set number โดย set number เนี่ย เราก็ใช้คำสั่งเดิมครับ random item ครับ โดย random item เนี่ยมันเป็น list นะครับ เราเก็บเป็น array ไว้ ก็คือมีเลขตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าครับ เรามีเลขแต่ศูนย์ถึงเก้า โอเคนะครับ พอมัน random มาเสร็จแล้วมันจะได้เลขมาหนึ่งหลักนะครับ ได้ค่าหนึ่งค่า เช่นได้เลขหกมาได้เลขหกมาหนึ่งตัว สมมติว่าได้เลขหกมาหนึ่งตัวได้เลขหกมาหนึ่งตัวปั๊บ เลขหกตัวนี้นะครับ จะถูกเก็บเข้าไปในตัวแปร number นะครับ number แล้วเราก็ใช้คำเราก็ return ค่า number ครับ return ค่า number ออกมานะครับ return ค่า number ออกมานะฮะเราจะ return ค่า number ออกมาอ่า return ค่า number ออกมา พอเรา return ค่า number ออกมาปุ๊บนะครับ ตัวเลขหกมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ครั้งต่อไปมันก็จะ random ใหม่อาจจะได้เป็นสี่เป็นสามเป็นสองเป็นหนึ่งก็แล้วแต่ มันก็จะ random ก็คือหมายความว่าทุกครั้งนะครับที่ที่มันมีคำสั่ง นะครับอนุญาตแบบนี้ เดี๋ยวก่อน ทุกครั้งนะครับที่เราเรียกคำสั่ง random number ครับ random number ปุ๊บ คำสั่ง random number มันก็จะมาเรียกฟังก์ชันนี้ไปใช้หนึ่งครั้ง นะครับ มันจะเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองได้ตัวเลขมาหนึ่งตัว เช่นได้หกอ่า พอครั้งที่สองปุ๊บ มันก็จะ random number อีกหนึ่งครั้ง นะครับอ่าพอ random number อีกหนึ่งครั้ง มันก็จะได้สมมติได้เลขสามนะครับ มันก็จะได้เลขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงเลขสุดท้าย นะครับ กระบวนการก็มีประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างการรันครับ ดูตัวอย่างการรันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับตัวอย่างการรันอ่าคราวนี้มาดูตัวอย่างการรันครับ เวลาเรากดปุ่มนะครับอ่าคราวนี้เวลาเรากดปุ่มอ่านะครับ กดปุ่มนะฮะอ่าแล้วกดปุ่มปุ๊บมันก็จะแรนดอมเลขมานะครับ มันก็จะแบบนี้กดปุ่มแต่ละครั้งก็จะแรนดอมเลขไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีการแรนดอมนะครับอ่ะบล็อกก็จะประมาณนี้นะครับบล็อกก็จะประมาณนี้มีนิดเดียวง่ายๆนะครับโอเค มีข้อสงสัยไหมครับ มีคำถาม
ไม่มีครับ
มีคำถามไหมครับ ทำได้กันไหมเอ่ย
ผมทำได้แต่ว่าผมเขียนเดียวครับอาจารย์
อะไรนะครับ
ทำได้ครับแต่ว่าผมใช้แค่ตัวเดียวเลยฮะไม่ได้ทำแบบอาจารย์
เราก็เขียนคนละแบบค่ะ
เยอะเลย
อ่าโอเค ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ แต่ทุกครั้งอะครับว่าเราดูที่ผลลัพธ์ครับ เราดูที่ผลลัพธ์ เราไม่ได้ดูตัวตัวตัวว่าต้องเขียนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็คือว่าก็ที่ออธิบายไปเมื่อวานว่า ถ้าถ้ายังไงพอเฉลยเสร็จแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเคเนาะโอเค ถ้าไม่มีคำถามก็จะประมาณนี้นะครับ